สิงหากันยาตุลาเนี่ยช่วงนี้จะขายไม่ค่อยดีกู้นอกระบบก็กู้แล้วบางครั้งเราหมุนเงินไม่ทันนะกู้เขานะมีแต่เขาอยากให้แต่เราไม่อยากเอาดอกมันแพงเราก็ต้องการไปหาดอกถูกก็รถปิกอัพไปเข้าสินเชื่อไปเข้าได้ประมาณสัก30,000 บาทเนี้ยเราก็เอาเงินตัวนั้นมาหมุนเวียนเป็นทุนต่อไปสวัสดีจ้า ชื่อสาวิณีพงษ์แจ่มจ้าชื่อเล่นชื่อแม่ ขายน้ำตาลสดอยู่จ้า เราไม่มีอาชีพอื่นไง เราไม่มีไรนาเหมือนคนอื่นเขา อาชีพนี้มันก็ แน่นอน ขายไปเห็นเงินเห็นทองอะไรเงี้ย ก็ลองทำก็คือมีน้ำตาลเชื่อมก็คือตาลลอยแก้วอ่ะแล้วก็มีตาลเฉาะ ลูกตาลเฉาะก็ที่ไปขึ้นตามต้นแล้วก็น้ำตาลสดประจำเลยตอนนั้น22 ปีที่แล้วก็ราคาถุงละ15 บาทแล้วก็เลื่อนมาเป็น20 บาทก็เรื่อยๆขึ้นมาด้วยจนตอนนี้ก็ราคาถุงละ100 บาท10 กว่าปีที่แล้วอ่ะขายดีถ้าตั้งแต่เดือนพฤศจิกานะเดือนพฤศจิกายันมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเงี้ยช่วงนี้จะขายดีตลอดขายดีตลอดเห็นเงินก็ได้วันหนึ่งอ่ะ 7-8 พันได้แต่ตอนนี้มันไปเรื่อยๆสิงหากันยาตุลาเนี่ยช่วงนี้จะขายไม่ค่อยดีแต่ขายพอเลี้ยงตัวได้กู้นอกระบบก็กู้แล้วบางครั้งเราหมุนเงินไม่ทันนะกู้เขานะมีแต่เขาอยากให้แต่เราไม่อยากเอาดอกมันแพง เราก็ต้องการไปหาดอกถูกเขาเอาร้อยละ 10เขาก็มาเก็บทุกวันวันละ500วันละ500อันนี้เราก็บอกว่าเราไม่ไหว เดี๋ยวหาเรามีใบรถเราเนาะเราก็ไปเข้า ก็รถปิกอัพ ไปเข้าสินเชื่อไปเข้าได้ประมาณสัก30,000 บาทเนี้ยเราก็เอาเงินตัวนั้นมาหมุนเวียนเป็นทุนต่อไปก็ดอกเบี้ยเรารับได้ว่าเราเข้าได้เราไม่ได้บอกว่าแพง เขาก็ถามว่าส่งกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รับได้ ก็เพราะใจที่ว่าเขาไม่เคยไม่ทวงตามไง ไม่ทวงตามพอถึงเวลาเราก็ ไปให้เขาดอกเบี้ยมันถูกแล้วคนที่เราไปเขาก็บริการดีเราถึงได้ไปเข้ากับเขา เขาพูดดีเรามีอะไรแล้วก็ไม่คิดเอาไปไว้ที่อื่นไงก็เอาไว้ที่เขาที่ศรีสวัสดิ์นี่เราไม่ธรรมดานั่นเราต้องโยกย้ายไปบริษัทอื่นอันนี้เราไม่โยกย้าย ก็คือว่าถ้าเราเดือดร้อนเงินเราก็ไปเข้าศรีสวัสดิ์เหมือนเดิม ก็ขอบคุณมากๆถ้าเกิดไม่ได้เขา เราก็ไม่ได้ตังค์ตัวนั้นมาหมุนเป็นทุนหมุนเวียนก็ขอบคุณเขามากๆที่เขาช่วยเหลือ